พิชิตมะเร็งลำไส้ตรงกันค่ะ ค่ะ ดร.บริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นถัดมานะคะ เป็นลำดับต่อไปจากเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอเรื่องมะเร็ง ลำไส้ใหญ่นะคะ ต่อมาปลายสุดของทางเดินอาหารก็คือไส้ตรงนี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาวิธีหนึ่งนะคะ มะเร็งแล้วก็เนื้อเยื่อบริเวณใกล้เคียงถูกตัดออกไปปุ๊บนะคะ เป็นช่องเปิดก็เอาทวารหนักเทียมมาใส่แทนนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษามะเร็งลำไส้ตรง เป็นทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะคะแต่ก่อนที่จะเกิดมะเร็งไส้ตรงได้นะคะ หรือลำไส้ตรงได้เนี่ยเราจะต้องมา ดูไปด้วยกันนะคะ ว่าเราจะแก้ปัญหานะคะยังไงนะคะ โดยมะเร็งลำไส้ตรงนะคะ เกิดจากการแบ่งตัวผิดปกติของเซลล์บริเวณลำไส้ตรง มักทำให้มีการถ่ายปนเลือดหรือถ่ายผิดปกติไปจากเดิม โดยมีความเสี่ยงของการเกิดโรคได้แก่ประวัติโรคมะเร็งในครอบครัว การสูบบุหรี่ โรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นต้นหลักการรักษานะคะ การรักษาของมะเร็งลำไส้ตรงเนี่ยมักต้องใช้การ รักษาหลายวิธีควบคู่กัน ทั้งการผ่าตัด การใช้ยาเคมีบำบัด การฉายรังสีนะคะ โดยแพทย์จะเลือกการรักษาจากระยะของโรคและสภาพของผู้ป่วยเป็นหลักนะคะ สาเหตุของการเกิดมะเร็งลำไส้ตรงนะคะ ที่รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ยังไม่ทราบแต่ปัจจัยเสี่ยงโดยทั่วไปของการเกิดมะเร็งไส้ตรงหรือและมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจะเช่นเดียวกันได้แก่มีประวัติคนในครอบครัวที่เป็นญาติสายตรง เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือมะเร็งมะเร็งไส้ตรงนะคะ มีประวัติตนเองนะคะ เป็นโรคติ่งเนื้อเมือกลำไส้ใหญ่ ชนิดที่เป็นเซลล์เป็นเนื้องอกนะคะ ชนิดที่เซลล์เป็นเนื้องอก แล้วก็โรคมะเร็งรังไข่หรือเคยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเหล่านี้มานานเป็นปีได้แก่โรคลำไส้ใหญ่ที่เป็นแผลเรื้อรังนะคะ โรคโครนกลุ่มมีการอักเสบของลำไส้ใหญ่ร่วมกันอย่างเรื้อรังนะคะ ดื่มสุราอย่างต่อเนื่อง สูบบุหรี่อย่างต่อเนื่อง เป็นโรคอ้วน อายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป การบริโภคเนื้อแดงที่มี การแปรรูปนะคะ เช่นฮอทดอกแฮม ในปริมาณที่สูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ก็เป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดมะเร็งลำไส้ตรงหรือมะเร็งไส้ตรงได้นะคะ มะเร็งไส้ตรงมีทั้งหมดสี่ระยะ เช่นเดียวกับโรคมะเร็งต่างๆ รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ได้แก่ระยะที่หนึ่งก็คือเป็นก้อนเนื้อก่อน แล้วก็เป็นแผลลุกลามนะคะ ถึงเฉพาะกล้ามเนื้อชั้นตื้นในผนังลำไส้ตรง ระยะที่สองก็คือเป็นก้อนเนื้อและเป็นแผลลุกลามจนถึงกล้ามเนื้อชั้นลึกของผนังไส้ตรง และถึงชั้น ถึงชั้นเยื่อหุ้มผนังชั้นนอกไส้ตรงนะคะแต่ยังไม่ลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองซึ่งระยะนี้แบ่งย่อยออกไปนะคะก็คือเป็นระยะ สอง เอ ถ้าลุกลามเข้าเนื้อเยื่อที่ติดผนังไส้ตรงเป็นระยะ สอง บี ถ้าลุกลามเข้าเยื่อบุช่องท้องที่ติดกับลำไส้เป็นระยะ สอง ซี ถ้าลุกลามจนถึงอวัยวะใกล้เคียงของไส้ตรงนะคะอันนี้ก็แบ่งออกเป็นสามระยะของระยะสองนะคะ ระยะสามคือระยะที่เชื้อลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ไส้ตรงทั้งยัง ขึ้นอยู่กับจำนวนต่อมน้ำเหลืองที่มะเร็งลุกลามด้วยดังนั้นโรคระยะที่สามจึงแบ่งออกเป็นสามระยะนะคะก็จะมี สาม เอ สาม บี และ สาม ซี ตามการลุกลามของโรคในลำไส้ร่วมกับจำนวนต่อมน้ำเหลืองที่มะเร็งลุกลามส่วนระยะที่สี่นะคะเป็นโรคแพร่กระจายเข้าระบบน้ำเหลืองเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ไกลจากไส้ตรงออกไปหน่อยนะคะเช่นเข้าไปอยู่ในช่องท้องนะคะเนื้อไหปลาร้าหรือแพร่กระจายทางกระแสเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่ออื่นๆอวัยวะที่พบบ่อยไม่ว่าจะเป็นตับปอดและกระดูกได้นะคะ ซึ่งถ้าแพร่กระจายเพียงอวัยวะเดียวหรือจุดเดียวจะเป็นระยะ เอ สี่ นะคะหรือ สี่ เอ แต่ถ้าแพร่กระจายไปสองอวัยวะหรือสองจุดก็จะเป็นระยะ สี่ บี นะคะถ้าแพร่กระจายเข้าเยื่อบุช่องท้องที่ไกลจากผนังลำไส้อาจรวมไปถึงแพร่กระจายไปถึงอวัยวะต่างๆนะคะก็จัดเป็นระยะ สี่ ซี นะคะนอกจากนี้ถ้าเซลล์มะเร็งลุกลามอยู่ผนังเฉพาะในผนังไส้ตรงชั้นเยื่อเมือกเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะที่ยังไม่มีการลุกรานนะคะจัดเป็นมะเร็งระยะศูนย์หรือ stage ศูนย์นะคะดังนั้นแพทย์หลายท่านจึงยังไม่จัดระยะ ของศูนย์นี้เป็นมะเร็งอย่างแท้จริงเพราะมะเร็งที่แท้จริงต้องมีการรุกรานค่ะที่แพทย์ระบุไว้นะคะอันนี้เป็นความการทำความเข้าใจมะเร็งระยะต่างๆของแต่ละอวัยวะนะคะมะเร็งไส้ตรงมีอาการอย่างไรก็ไม่มีอาการเฉพาะของมะเร็งไส้ตรงนะคะหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแต่เป็นอาการที่เหมือนโรคต่างๆของลำไส้โดยเฉพาะลำไส้ใหญ่อักเสบ ซึ่งอาการพบได้นะคะของมะเร็งไส้ตรงได้แก่ไม่มีอาการเมื่อเมื่อเริ่มเป็นนะคะจะแต่จะมีอุจจาระเป็นเลือดเป็นมูกหรือมูกปนเลือดหรือเลือดสดนะคะอันนี้ก็ต้องแยกให้ออกจากเชื้อบิดด้วยนะคะท้องผูกสลับท้องเสียที่หาสาเหตุไม่ได้โดยไม่เคยเป็นมาก่อน ซีดโดยหาสาเหตุไม่ได้จากเลือดที่ออกทีละน้อยเรื้อรังจากแผลมะเร็งโดยไม่รู้ตัว มีท้องผูกมากผิดปกติหรือปวดท้องเรื้อรังนะคะ หรือทุกครั้งที่ถ่ายอุจจาระจะรู้สึกเหมือนอุจจาระไม่สุดทั้งที่ก้อนมะเร็งอุดกั้นทางเดินอุจจาระอยู่นะคะบางรายนะคะแต่มีส่วนน้อยที่อุจจาระรู้สึกเหมือนเขาเรียกว่าลิบบิ้นนะคะก็คือเกิดจากการอุดตันของลำไส้ใหญ่นะคะจากก้อนมะเร็งนั่นเองนะคะ รีบเล็กนะคะ เป็นอุจจาระรีบเล็ก เป็นเส้นเหมือนริบบิ้นนะคะ เมื่อโรคลุกลามมากอาจมีอาการอย่างไรนะคะ ก็คือจะผอมลงน้ำหนักตัวลดลงอย่างมากในระยะ หก เดือนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจากน้ำหนักตัวปกติ โดยหาสาเหตุที่น้ำหนักตัวลดยังไม่พบอ่อนเพลียผิดปกติ เมื่อไหร่ที่ควรพบแพทย์นะคะ ในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงและเมื่อมีอาการเกิดซ้ำควรรีบมาพบแพทย์มาโรงพยาบาลนะคะ โดยผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงก็จากกรรมพันธุ์ก็คือมีครอบครัวสายตรงที่เป็นมะเร็งไส้ตรงนะคะ มะเร็งลำไส้ใหญ่ ควรพบแพทย์ตรวจสุขภาพประจำปีและแจ้งแพทย์ทุกครั้งนะคะ ว่าเรามีญาติสายตรงที่เป็นมะเร็ง และอาจตรวจได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ เช่น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีได้เลยนะคะ การซักถามนะคะ วินิจฉัยอาการของไส้ตรงนะคะ ต่างแตกต่างไปนะคะจาก จากการซักถามประวัติของผู้ป่วยนะคะ อย่างไรนะคะ โดยปกติถ้าเราถามประวัติทางการแพทย์ของผู้ป่วย เราก็ต้องถามประวัติในครอบครัวด้วยว่าเคยมี เป็นโรคมะเร็งลำไส้หรือลำไส้ใหญ่หรือลำไส้ตรงไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประวัติการเจ็บป่วย การตรวจร่างกาย การตรวจทางทวารหนัก การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ การตัดชิ้นเนื้อจากที่ผิดปกติก้อนเนื้อหรือติ่งเนื้อเพื่อตรวจหาพยาธิวิทยานะคะ ตรวจสภาพลำไส้ใหญ่ด้วยการเอ็กซเรย์โดยสวนแป้งเข้าไปนะคะ เคลือบลำไส้ใหญ่เพื่อให้มองเห็นภาพภายในลำไส้ใหญ่ วิธีนี้ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยนิยมนะคะ แล้วก็การตรวจภาพลำไส้ใหญ่และช่องท้องด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจะนิยมมากกว่าแล้วนะคะตอนนี้ ส่วนการตรวจเลือดดูค่าความสมบูรณ์ของเลือดนะคะ ซี บี ซี การดูการทำงานของตับและของไต ดูค่ามะเร็งของลำไส้ใหญ่และไส้ตรงนะคะ โดยหาค่าของ carcino embrio embryonic นะคะ แอนติเจนนะคะ ซี อี เอ นะคะ และอาจมีการตรวจสืบค้นเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ เช่นการตรวจเลือดเพื่อดูความผิดปกติทางพันธุกรรม กรณีสงสัยว่าเกิดจากพันธุกรรมนะคะอันหนึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือไส้ตรงเนี่ยสามารถพบสารมะเร็งหรือ tumor มาก marker นะคะ tumor marker ซึ่งจะตรวจพบกันจากการตรวจเลือดนะคะ แพทย์อาจจะไม่ใช้ค่านี้เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งไส้ตรงหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ เพราะสารมะเร็งนี้พบได้นะคะ ทั้งจาก ทั้งจากที่เราตรวจมะเร็งอื่นๆก็ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ต้องอาศัยประวัติที่ผิดปกติต่างๆด้วยนะคะ เซลล์อักเสบของเนื้อเยื่อต่างๆก็จะตรวจค่านี้ได้ อวัยวะต่างๆจากเซลล์ปกติก็เจอค่านี้ได้ ดังนั้นแพทย์จึงใช้สารมะเร็งตัวนี้เพื่อวินิจฉัยร่วมกับวิธีอื่นๆ เพื่อประเมินผลการรักษาและติดตามผลการรักษาหลังครบการรักษาแล้ว คราวนี้ถามว่ามะเร็งลำไส้ตรงนะคะ หรือมะเร็งไส้ตรงเนี่ยรักษายังไง ก็คือแนวทางการรักษามะเร็งไส้ตรงเนี่ยเพื่อการหายขาดเช่นเดียวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ก็ยึดหลักโดยการผ่าตัดก่อนลำไส้ตรงนะคะ หรือไส้ตรง จากนั้นก็ร่วมกับการฉายเคมีบำบัดหรือรังสีรักษา หรืออาจจะเป็นการรักษาก่อนหรือหลังผ่าตัดก็ได้ แล้วแต่จะสลับกันได้หมด แล้วแต่ดุลพินิจของแพทย์แต่ละท่าน นะคะ ที่จะถนัด แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์กับสภาพของคนไข้ โดยดูจากระยะโรคนะคะ ตำแหน่งที่เกิดสุขภาพของผู้ป่วย รวมถึงโรคประจำตัวอายุของผู้ป่วยนะคะ ทั้งนี้ในจุดที่ใกล้ทวารหนักการผ่าตัดก้อนมะเร็งอาจจะเป็นต้องมีการผ่าตัดลำไส้ตรงรวมถึงทวารหนักออกด้วย ซึ่งอาจจำเป็นต้องมีการผ่าตัดทำทวารเทียมนะคะ เหมือนภาพที่ให้ดูแต่แรกนะคะ ปัจจุบันสามารถลดโอกาสมีทวารเทียมได้ จากการให้รังสีรักษาร่วมกับยาเคมีบำบัดนะคะนำก่อนการผ่าตัดเพื่อลดขนาดก้อนมะเร็งให้เหลือก้อนน้อยที่สุดนะคะ ส่วนการรักษาโรคในระยะสุดท้ายนะคะ บางทีคือเจอระยะสุดท้ายแล้วก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการนะคะ ซึ่งจะต่างจากในผู้ป่วยแต่ละราย บางท่านก็อาจจะมีการผ่าตัดเล็กๆกันให้เคมีบำบัดรังสีรักษาแบบประคับประคองก็ได้นะคะ แล้วแต่วิธีการที่คุณหมอจะพิจารณาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ คราวนี้การรักษามะเร็งไส้ตรงหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นวิธีการรักษาที่เป็นมาตรฐานนะคะ ปัจจุบันก็ มีการให้สิทธิของการรักษาครอบคลุมอยู่นะคะ แต่ยาที่ใช้นี่แหละค่ะที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาตรงเป้าหรือยารักษาจำเพาะต่อเซลล์มะเร็งหลายชนิดที่รายงานใช้รักษามะเร็งไส้ตรงหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมักจะมีมักจะใช้ในกรณีโรคลุกลามนะคะ โดยแพร่กระจายและกลับมาเป็นซ้ำนะคะ เช่นกลุ่ม ยา บี แว็ก นะคะ บี แว็กซิซูแมบ นะคะ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยไม่รักษามะเร็งให้หายขาดได้แต่ให้ผลข้างเคียงอยู่นะคะ บี แว็ก เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือผลข้างเคียงของการรักษาด้วย วิธีนี้นะคะ ก็อาจจะพบได้นะคะ เช่นถ้าจากการผ่าตัดนะคะ การสูญเสียเนื้อเยื่ออวัยวะนะคะ ผ่าตัดไปเสร็จแล้วอาจจะมีการเสียเลือดแผลผ่าตัดติดเชื้อนะคะ เสี่ยงต่อการดมยาสลบแล้วมีอาการข้างเคียง นะคะ อาจจะมีทวารเทียมนี่คือผลจากการรักษานะคะ ถ้าใช้เคมีบำบัดก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ผมร่วงภาวะซีด หรือภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะ จากเคมีบำบัดนะคะ ถ้าใช้รังสีรักษาผลข้างเคียงต่อเนื้อเยื่อต่อผิวหนังนะคะ มีหมดนะคะ ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมได้ แต่วิธีการดูแลตนเองนะคะ เมื่อฉายรังสีรักษาทั้งบริเวณช่องท้องหรืออุ้งเชิงกรานก็ได้นะคะ ยารักษาแบบตรงเป้าเป็นยารักษาเฉพาะของเซลล์มะเร็งนะคะ เช่นการเกิดสิวนะคะ อาจจะเกิดสิวทั่วตัวรวมทั้งใบหน้า และยาบางชนิดอาจจะก่อให้เกิดภาวะเลือดออกได้ง่าย แผลติดยากเมื่อเกิดบาดแผลและอาจเป็นสาเหตุทำให้ลำไส้ทะลุได้นะคะ ดังนั้นผลข้างเคียงของการใช้ วิธีการรักษามะเร็งทุกชนิดทั้งไส้ตรงทั้งมะเร็งลำไส้นะคะ จึงมีโอกาสที่สูงที่จะเจอแบบนี้เหมือนเหมือนกันนะคะดังนั้นเรารู้เป็นมวลรวมไว้และทำความเข้าใจไปทุกมะเร็งนะคะเพราะว่าคุณหมออาจจะใช้หลายๆวิธีรักษาร่วมกันนะคะแต่ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคไขมันในเลือดนะคะที่สูงอยู่ผู้สูบบุหรี่ประจำคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ประจำหรือผู้สูงอายุนะคะ ต้องดูแลตนเองแล้วก็ปฏิบัติตัวนะคะให้ดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะที่สำคัญก็คือหมอจะต้องตามผลนะคะแล้วก็นัดผู้ป่วยมาพบแพทย์อยู่อย่างสม่ำเสมอดังนั้นผู้ป่วยมะเร็งนะคะจะต้องมาพบแพทย์ตามนัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะต้อง ดูแลตัวเองด้วยการกินยาอย่าหยุดยาเองนะคะแล้วก็ ควรมาพบแพทย์ได้นะคะถ้ามีอาการผิดปกติก่อนนะคะเช่นอาการต่างๆเลวร้ายลงอุจจาระเป็นเลือดมากขึ้นอ่อนเพลียปวด ปวดอวัยวะต่างๆมากขึ้นมีไข้ร่วมกับท้องเสียร่วมกับอาเจียนนะคะมีผลข้างเคียงจากการใช้ยาเช่นผื่นขึ้นทั้งตัววิงเวียนศีรษะมากท้องผูกนะคะกังวลนะคะในอาการของตนเองจนไม่นอนไม่หลับนะคะคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวนี่ต้องมาเลยนะคะหรือมีไข้นะคะส่วนการดูแลตนเองเมื่อพบว่าเป็นโรคมะเร็งและการดูแลตนเองการดูแลผู้ป่วยมะเร็งหมายถึงคนที่เรารักนะคะหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะคะการดูแลเหล่านี้เราต้องรู้นะคะว่าการพยากรณ์โรคเป็นอย่างไรก็เหมือนที่หมอบอกมีกี่ระยะ นะคะแล้วก็การรักษาเป็นยังไงผลข้างเคียงของการรักษามีอะไรอัตรารอดของมะเร็งลำไส้ตรงเนี่ยในห้าปีมีอะไรนะคะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกับมะเร็งลำไส้อื่นๆนะคะการหายนะคะดังนี้นะคะในห้าปีแรกเนี่ยโรคระยะถ้าเจอโรคมะเร็งในระยะที่หนึ่งเนี่ยโอกาสรักษาแล้วหายอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สองนะคะคือระยะ สอง เอ เนี่ยอยู่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะ สอง บี หรือ สอง ซี อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สามเนี่ย สาม เอ เนี่ยจะอยู่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระยะที่ สาม บี จะอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า ถ้าเป็นระยะ สาม ซี จะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ ส่วนระยะสี่นะคะก็เป็นระยะที่ลุกลามไปหมดทั้งอวัยวะต่างๆก็จะมี สี่ เอ จุดหนึ่ง สี่ บี นี้นะคะ สี่ ซี ก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะคะในการรักษาหายนะคะดังนั้นระยะที่สี่จึงถือว่าเป็นระยะที่บอบบางแล้วก็ต้องประคับประคองให้มากที่สุดนะคะการป้องกันมะเร็งไส้ตรงทำอย่างไรคัดกรองมะเร็งไส้ตรงอย่างไรหลักการป้องกันรวมกันนะคะเหมือนกับการคัดกรองทั้งมะเร็งไส้ตรงและลำไส้ใหญ่ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้แล้วก็ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการตรวจสุขภาพหรือตรวจประเมินอาการตามปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเจอนะคะรีบมาพบแพทย์ ตรวจติ่งเนื้อเมือกในลำไส้ใหญ่ที่อาจกลายเป็นมะเร็งได้ซึ่งเมื่อพบติ่งเนื้อเมือกในลำไส้การรักษาก็คืออาจจะผ่าตัดติ่งเนื้อออกที่เป็นการรักษาแบบอันตรายน้อยนะคะเพราะไม่ใช่การผ่าตัดลำไส้ออกนะคะ ก็ตัดแค่ติ่งเนื้อนั้นออกได้นะคะ ต่อมานะคะอาหารและการทำกิจกรรมนะคะเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งไส้ตรงในดังได้ดังนี้นะคะกลุ่มที่มีหลักฐานน่าเชื่อถือก็คือจะต้องเริ่มจากการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมทำอาชีพนะคะทำงานปกติการเดินทางต่างๆเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจก็ดีผลก็คือช่วยลดโอกาสความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการออกกำลังกายด้วยส่วนใหญ่ระยะเวลาที่เหมาะสมก็คือ สามสิบ นาทีต่อวันนะคะมีผลช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักได้ถึงร้อยละสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ตรงได้ถึงร้อยละสิบสองนะคะแล้วก็มีการการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องรู้ว่าเป็นกลไกที่ให้ผลนะคะก็คือเพิ่มการเผาผลาญสารอาหารในร่างกายเพิ่มออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายนะคะทำให้ประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนแก๊ส นะคะหรือการเผาผลาญดีขึ้นส่งผลให้ไขมันในร่างกายนะคะ ที่สะสมไว้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการลดการอักเสบเกิดขึ้นมีการลดระดับอินซูลินแล้วก็มีการนำอินซูลินไปใช้ได้ดีขึ้นถ้ามีการออกกำลังกายนะคะอันนี้เป็นหลักฐานที่เป็นงานวิจัยที่เก็บข้อมูลกันนะคะส่วนอาหารที่มีใยอาหารก็กลุ่มที่มีไฟเบอร์ต่างๆนะคะก็ลดความเสี่ยงของมะเร็งลงได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นควรทานประมาณ สิบ กรัมต่อวันเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเช่นการทานไปแล้วจะทำให้อุจจาระน้ำหนักดีขึ้นนะคะลดระยะเวลาการเดินทางของอาหารในทางเดินอาหารใยอาหารช่วยเจือจางสารก่อมะเร็งในลำไส้ลดปริมาณไขมันลดแบคทีเรียนะคะ ทำให้แบคทีเรียในลำไส้เปลี่ยนเป็นใยอาหารนะคะให้เป็นกรดไขมันสายสั้นก็ได้นะคะซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะจากใยอาหารนี่แหละนะคะส่วนธัญพืชจัดเป็นกลุ่มอาหารที่มีใยอาหารพบว่ารับประทานวันละแค่สามหน่วยบริโภคก็สามารถลดความเสี่ยงในมะเร็งลำไส้และทวารหนักลงได้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และลดความเสี่ยงในมะเร็งลำไส้ใหญ่ลงได้ถึงร้อยละสิบหกนะคะกลไกของการลดความเสี่ยงที่คาดคือคือถ้ายิ่งทานกลุ่มใยอาหารกลุ่มนี้นะคะก็จะมีสารต้านมะเร็งนะคะแล้วก็สารต้านออกซิเดชัน สารเคมีจากพืชบางชนิดนะคะช่วยลดไขมันเพิ่มความไวของอินซูลินและลดระดับของอินซูลินในกระแสเลือดลงได้ด้วยนะคะเร่งการเผาผลาญสารอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะส่วนประเภทที่สองนะคะที่มีหลักฐานแสดงความเป็นไปได้จากการเก็บข้อมูลนะคะก็คือกลุ่มแคลเซียม กลุ่มแคลเซียมเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ถึงร้อยละแปดเมื่อรับประทานแคลเซียมเพิ่มขึ้นถึงสามสิบมิลลิกรัมต่อวันนะคะโดยเก็บข้อมูลมานานถึงสิบหกปีพบว่ากลุ่มที่รับประทานแคลเซียมสูงนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงได้ร้อยละสิบสี่ ถามว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือแคลเซียมเนี่ยไปจับกับกรดไขมันและกรดน้ำดีนะคะ อิสระยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ ส่งเสริมการทำลายตัวเองของเซลล์ เพื่อไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นเซลล์มะเร็งนะคะ ยับยั้งการทำงานของ ดี เอ็น เอ อันเนื่องมาจากอันเนื่องมาจากออกซิเจนนะคะ แล้วก็ควบคุมกลไกที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเซลล์มะเร็งให้ได้นะคะ นี่คือแคลเซียม ต่อมาก็คือนมนะคะ นมก็เป็นแคลเซียมเหมือนกัน ก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อ การเกิดมะเร็งร้อยละเก้านะคะ เพียงดื่มนมแค่วันละสองร้อยกรัมนะคะ หรือดื่มได้สูงสุดถึงแปดร้อยกรัมต่อวันนะคะ ในรายงานรวบรวมการศึกษาคนกลุ่มใหญ่นานถึง สิบหก ปี พบว่ากลุ่มที่ดื่มนมปริมาณสูงสุดเนี่ยสามารถลดได้ถึงร้อยละสิบห้านะคะ ต่อมากระเทียมลดความเสี่ยงลงได้ถึงร้อยละสามถึงสี่ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยช่วยถ้าทานเพิ่มถึงร้อยกรัมต่อวันนะคะ ก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้นะคะเพราะว่าลดการก่อกลายพันธุ์ ลดสภาวะความเครียดนะคะ ลดการออกซิเดชัน ลดการแบ่งตัวของเซลล์ และควบคุมการทำงานของเอนไซม์ต่างๆได้นะคะ นี่คือกระเทียมนะคะ ก็ทำการศึกษาค้นคว้านะคะ เราก็เลยจะรู้ว่าเหมือนอาหารต่างๆก็เป็นยาได้นะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพ ส่วนกลุ่มที่มีข้อมูลจำกัดแต่มีแนวโน้มที่ดี เช่นผักกลุ่มที่ไม่มีแป้งนะคะ ก็ลดความเสี่ยงได้ถึงร้อยละสอง เมื่อรับประทานผักกลุ่มนี้ไปประมาณร้อยกรัมต่อวัน ก็จะเป็นกลุ่มกะหล่ำนะคะ เพราะว่ากะหล่ำเนี่ยมีสารต้านมะเร็งอยู่นะคะ โดยเฉพาะโฟเลตวิตามินใยอาหารนะคะเกลือแร่ฟลาโวนอยด์นะคะ และกลูโคซิโนเรตนะคะ ซึ่งเป็นสารอยู่ในกลุ่มฝรั่งเอ้ยกลุ่มกะหล่ำอยู่แล้วกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็ลดปริมาณของไขมันได้ด้วยนะคะ กลุ่มนี้ ผลไม้นะคะ พบว่าผลไม้ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ร้อยละสามเมื่อรับประทานผลไม้เพิ่มขึ้นร้อยกรัมต่อวัน กลไกการลดความเสี่ยงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือผลไม้มีสารต้านมะเร็งนะคะ เช่นโฟเลต วิตามินใยอาหาร เกลือแร่ฟลาโวนอยด์และการลดปริมาณไขมัน อาหารที่มีวิตามินดีก็ช่วยลดความเสี่ยงร้อยละห้าเมื่อรับประทานอาหารที่มีวิตามินดีเพิ่มขึ้นร้อยหน่วยยูนิตต่อวัน กลไกลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือมีฤทธิ์ต้านการแบ่งตัวนะคะ วิตามินดีเนี่ยส่งเสริมการทำลายตัวเองของเซลล์ ยับยั้งการบุกรุกและการแพร่กระจาย ยับยั้งการสร้างแขนงเส้นเลือดใหม่ ก็คือเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งนั่นเองลดลงได้ ต่อมามาดูการใช้ท่าบริหารได้ทั้งลำไส้ตรงและลำไส้ใหญ่นะคะ ก็เพื่อกระตุ้นการขับถ่ายนั่นเองนะคะ ก็ท่าที่หนึ่งก็นั่งพับขาแล้วก็ก้มแตะนะคะ นั่งตัวตรงเหยียดขาซ้ายออกนะคะ ขาซ้ายออกแล้วก็พับขาขวาเข้ามา โดยให้ส้นเท้าของขาขวาอยู่ติดกับต้นขาซ้าย เมื่อวางมือวางไว้บนเข่าซ้ายนะคะ มือวางไว้บนเข่าซ้ายนะคะ แล้วก็หายใจเข้าพร้อมกับเคลื่อนมือทั้งสองข้างยกขึ้นให้ตรงเหนือศีรษะแขนแนบใบหูนะคะ หายใจออกพร้อมก็ค่อยๆพับเอวนะคะ ก็คือโน้มตัวต่ำลงไปเอามือทั้งสองข้างนะคะ จับที่ปลายเท้าซ้ายให้ได้ ถ้าไม่ได้มันตึงมากเกินไปเราก็แค่จับบริเวณข้อเท้าหรือหน้าแข้งแทนก็ได้นะคะ ค้างท่าดังกล่าวไว้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบหายใจปกติทำสลับกับขาอีกข้างนับเป็นหนึ่งรอบนะคะทำซ้ำสัก สามถึงห้า รอบจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้นะคะ โดยใช้ทั้งการหายใจแล้วก็การยืดขยายช่องเชิงกรานนะคะ ท่าที่สองเป็นท่านอนหงายดึงเข่านะคะ หาหน้าอก นอนหงายแขนขาเหยียดตรงนะคะ แล้วก็แขนแนบลำตัวปล่อยตัวตามสบาย ค่อยๆงอเข่าข้างหนึ่งขึ้นแล้วยกขาขึ้นมาให้ได้สูงที่สุด นะคะ สองมือกอดเข่านั้นไว้ หากขาสามารถแนบหน้าท้องได้ยิ่งดีนะคะ ก็ค้างไว้สัก ยี่สิบ วิแล้วค่อยๆวางขาลง แล้วก็สลับข้างทำซ้ำขั้นตอนเดิมทำค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็หายใจปกติทำสลับกับขาอีกข้างหนึ่งนับเป็นหนึ่งรอบทำซ้ำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง อันนี้ก็ทำตามตุ๊กตาได้เลยง่ายๆนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นลำไส้ที่ดี เป็นยังไงคะมะเร็งไส้ตรงนะคะ ก็ไม่อยากให้เกิดหรอกนะคะมะเร็งสักอย่างหนึ่งในร่างกาย แต่ว่าทุกคนก็มีสารก่อมะเร็งหมดนะคะ จากการบริโภคอาหารจากความเครียดนะคะ หรือการปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนะคะ เรา นะคะก็อย่าให้ร่างกายอ่อนแอเขาเรียกนะคะ เพื่อต่อสู้เซลล์มะเร็งให้ได้ การรับประทานอาหารเพื่อลดสารก่อมะเร็งจึงเป็นคำตอบของภาวะสุขภาพดีนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีแบบนี้นะคะ เราก็พยายามอย่าใช้กลุ่มผักที่ใช้สารเคมีนะคะ หรือยาฆ่าแมลงแล้วก็หลีกเลี่ยงซะนะคะ รับประทานอาหารนะคะ ก็พิจารณาดูตามอาการเลยนะคะ ให้ดีนะคะ แล้วก็เลือกบริโภคให้เป็นนะคะ ควรปรุงอาหารเองสดสุกใหม่นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ข้อมูลดีๆได้ที่ดรวริศราดาวัน Facebook นะคะ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อตอบปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นการบูรณาการทางการแพทย์ทั้งหมอพื้นบ้าน หมอแพทย์แผนไทย แล้วก็กลุ่มของหมอแผนปัจจุบันนะคะ แพทย์แผนปัจจุบันก็เพื่อส่งเสริมให้พวกเราเข้าใจการดูแลตนเองอย่างองค์รวมนะคะ ดูแลตนเองแบบประหยัดนะคะ แล้วก็สามารถ นำวิธีการง่ายๆมาใช้เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตหรือร่างกายที่กำลังเผชิญกับรอยโรคอยู่ให้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ให้รอยโรคเรื้อรังจนถึงขั้นต้องหยุดทำงานหรือสูญเสียการหารายได้ไปนะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญของการมาช่วยส่งเสริมกัน และข้อมูลที่หามาทั้งหมด ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าเราทำเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจในการดูแลสุขภาพอย่างง่ายนะคะ แล้วก็ให้เข้าใจรอยโรคที่เกิดขึ้นจริงๆ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรนะคะ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์หรืออยากถามก็สแกน คิว อาร์ Code มาถามได้ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปเดียวนี้กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าดีกดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่แชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านได้มีสะพานบุญทางด้านความรู้มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้หมอปอก็ขอสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ